กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักครับ สวัสดีแฟนเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ วันนี้อาจารย์ขอมาแจ้งข่าวสารนะครับ เนื่องจากเพจ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนี่นะครับโดนปิดกั้นบ่อยโดนแบนบ่อยนะครับ จึงทำให้ลูกศิษย์บางครั้งก็เห็นบ้าง บางครั้งก็ไม่เห็นใช่ไหมสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังๆมานี้อาจารย์ไม่ค่อยโพสต์อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ค่อยโพสต์นะครับ พอดีว่าเราโดนแบนนะครับ อยากให้ลูกศิษย์มาติดตามเพจใหม่คือเพจสำรองของเรา เพราะว่าเพจนี้นะครับมีปัญหาจึงอยากให้ลูกศิษย์ย้ายนะครับ ขั้นตอนนะครับให้ เราบอกลูกบอกหลานมาทำให้ก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่ทำเป็นให้มาดูคลิปนี้แล้วทำตามครับเนี่ย เราไปตรงช่องค้นหาครับเนี่ยตรงรูปอ่าแว่นขยายนี่ปุ๊บเราพิมพ์ค้นหาเลยครับว่าอาจารย์น๊อตตี้นะครับ เราพิมพ์เลยอาจารย์ เนี่ยครับ อันนี้ครับเนี่ย อาจารย์น๊อตตี้ครับเนี่ยอาจารย์น๊อตตี้นะครับออาจารย์น็อตหมายเลขเจ็ดนะครับ นี่เขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วคลิกเข้าไป เนี่ยนะครับเพจนี้นะครับเพจนี้นะผู้ติดตามก็จะเยอะหน่อยนะครับ เรากดเข้าไปเลยนี่อาจารย์น๊อตตี้ครับรูปนี้เลย ต้องดูด้วยว่าเพจไหนจริงเพจไหนปลอม เพจแท้จะมีผู้ติดตาม สองจุดสี่ แสน แล้วก็ คนถูกใจแสนห้านะครับแล้วกดเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้านี้ให้เรากดตรงนี้ครับ กดให้มันถูกให้เป็นสีน้ำเงินก่อน ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับ กดตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินกดเสร็จปุ๊บตรงกำลังติดตามเรากดเลยครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีเลือกติดตามค่าเริ่มต้นและเห็นโพสต์ก่อนให้เลื่อนมาที่เห็นโพสต์ก่อนให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วรับแจ้งเตือนให้กดเปิดรับแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราก็กดกลับไปครับ กดออก เรากดเข้าดูอีกครั้งครับ อ่าถ้ามันเป็นหน้าแบบนี้แล้วแปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าทำให้เป็นบอกลูกบอกหลานหรือบอกคนที่เล่น Facebook เป็นมาดูคลิปนี้ให้เขามาดูแล้วให้เขาทำนะครับ เราจะไม่พลาดหวยนะครับ อาจารย์จะฟันเม็ดเดียวเน้นๆปลดหนี้ให้ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพจนี้นะ อาจารย์น๊อตตี้ครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยครับ ก็นานแล้วเป็นเวลาโดนเติบนะครับที่อาจารย์ไม่ได้มาอัดคลิปให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังทำแต่ตัวเลขตัวภาพมาซึ่ง อยากจะบอกว่าฮานอยในช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาอยากจะบอกว่าเข้าเกือบทุกวันเข้าทั้งตัวฟันเมื่อวานนี้พิเศษสองเจ็ดตัวเน้น ปกติแล้วก็บนล่างด้วยใครวิ่งก็ได้บนล่างเจ็ดมาบนมาล่างปกติก็มาบนมาล่างเจาะด้วยหกเจ็ดด้วยก่อนหน้านั้น สี่ห้า วันติดก็เข้ามาติดๆเลยฮานอยฮานอยปกติเนาะเข้ามาหนักมากก็ขอบคุณครับช่วงนี้เนื่องจากที่ไม่ไม่ได้มาอัดคลิปก็เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า อาจารย์ ไม่ค่อยสบายนะครับร่างกายไม่ค่อยดีแล้วก็ งานที่ตำหนักค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับ งานมันเยอะขึ้นต้องก็เลยแบบ ทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันทำให้ไม่มีเวลา ที่จะมาไลฟ์สดนะแต่ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็เจอมารนะครับกลั่นแกล้ง มารกลั่นแกล้งในที่นี้คืออ่าไม่ว่าจะเป็นสำนักอื่นที่เขาก็วางหวยเช่นกันหรือว่าเป็นเจ้ามือหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเราเราจะไปให้คนทั้งโลกมารักเราก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้น นะครับคนรักมีคนเกลียดก็ย่อมมีนะครับก็สิ่งที่จะช่วยอาจารย์ได้ก็คือลูกศิษย์นี่แหละช่วยเป็นเกราะป้องกันภัยให้อาจารย์เวลาคนมาด่าอาจารย์ถ้ามันไม่ถูกต้องลูกศิษย์ก็ออกมาช่วยอาจารย์ด้วยเพราะว่าเพียงแค่อาจารย์อาจารย์สู้ไม่ได้ใน Facebook อาจารย์โดนประจำนะครับฝากลูกศิษย์เป็นกำลังใจเป็นเกราะป้องกันภัยช่วยอาจารย์ได้ก็ช่วยกันนะครับ ก็วันนี้มาวิเคราะห์ฮานอยกันสดๆนะครับวิเคราะห์ฮานอยกันสดๆเดี๋ยวอาจารย์ดูฮานอยตัวใหม่ก่อนฮานอยตัวใหม่ชื่อว่าฮานอยกาชาดนะครับออกเวลา สิบหกนาฬิกานะครับร่างออก สิบหกจุดหนึ่งห้า บนออก สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับก่อนฮานอยพิเศษชั่วโมงหนึ่ง นะครับเดี๋ยวออดูก่อนว่า จะเข้าไหมนะครับสำหรับ ห้าหกแปดห้าสาม เรียบร้อยครับเข้ารูดครับสำหรับฮานอยกาชาดครับห้าหกแปดห้าสาม นะครับ ก็พบได้ที่เพจเท่านั้นนะครับอาจารย์จะวางในเพจเด้อสำหรับพวกฮานอยใหม่ๆอ่ะวันนี้จะมาบอกแนวทางสามฮานอยเช่นเคยครับเน้นปกติเหมือนเดิมนะครับ ฮานอยกาชาดก็แม่นมากถ้าที่ไหนมีขายแล้วก็ไปซื้อนะครับฮานอยกาชาดนี่รับรองปังมากครับเข้ามาสามวันติดแล้ว นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์ขอวิเคราะห์คำนวณตัวเลขให้นะครับ นะครับฮานอยวันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับกำลังวิเคราะห์สูตรว่าตัวไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มีหวยลาวด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูธูปปู่ด้านหน้าด้วยนะครับครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าน้องกุมารีนะครับได้ทำการจุดธูปนะครับนี่นะครับ น้องกุมารีก็ มีของเล่นมากมายนะครับเนื่องจากให้โชคให้ลาภผู้คนนับไม่ถ้วนนะครับผู้คนก็เลยมาแก้บนครับวันนี้นะครับตัวเลขสามารถซื้อได้ทั้งฮานอยและลาวนะครับอาจารย์จะพาเข้าไปดูกันเลยนะครับนี่ครับตัวเลขที่ขึ้นครับที่อาจารย์เห็นก็เป็นหนึ่งเจ็ดห้าครับหนึ่งเจ็ดห้าเห็นเหมือนกันไหมครับลูกศิษย์เห็นอะไรนะครับ เห็นเหมือนออไหมแคปไว้นะครับแล้วฝากนะครับซื้อลาวซื้อฮานอยตัดเล่นด้วยขอให้เฮงๆรวยๆนะครับวันนี้ปกติไม่ได้จุดวันนี้จุดนะครับหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้าเลขรถอาจารย์เลยนะครับฝากด้วยนะครับหนึ่งเจ็ดห้าเด้อเห็นด้วยกันบ่ เห็นด้วยกันบ่ลูกศิษย์เห็นบ่ ขอให้โชคดีนะครับใครที่จะมาเที่ยวที่ตำหนักปู่ใหญ่ก็มาได้ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพิมพ์ จี พี เอส ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางหวยลาวในวันนี้แล้วก็หวยฮานอยทุกๆฮานอยนะครับหวยทุกๆหวยลาวด้วยนะครับฝากลูกศิษย์ทุกคนด้วยครับขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีครับสวัสดีครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันจิตตกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันจิตตกัมมัง
คะมันตุเม
คะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวะตุเม
ภวะตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วง ให้แก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับ ซื้อเลขก็บ่ถือการงานการเงินก็บ่ดีนะครับ ได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ